หมูหมูหันนะครับ โอ้โห ย่างเป็นสิบยี่สิบตัวนะครับ ตรงนี้นะครับร้อนๆนะครับมีคนนั่ง <laughs> มีพัดลมเป่านะฮะเนื่องจากมันร้อนนะฮะนี่ครับ อันนี้คือร้านสิริชัยหมูหันนะครับ อยู่ที่แก่งกระเบาจังหวัด มุกดาหารนะฮะโอ้โห คนเป็นร้อยเป็นพันนะครับที่มากินกันนะฮะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตัวรอบด้วยนะครับ ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับโอ้โหไม่น่าร้านนี้ขนาดช่วงโควิดนะฮะคนมากินเยอะมากเลยนะครับ นี่ฮะ อือหือ นี่ครับ จะเป็นหมู อันนี้หมูขนาดกี่เดือนครับเนี่ย หมูกี่เดือนครับ หมู ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เป็นหมูขนาดเล็กนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะย่างทั้งตัวทั้งหนังเลยนะครับ เอาเครื่องในออกหมดนะ นี่ครับ โอ้โห แบบนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับ โอ้ราคาราคาแจ้งว่าพันสามพันสองนะฮะ ก็ได้ทั้งตัวเลยเนาะ ใช้เวลาย่างก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันเนาะ นี่ครับ ย่างทาน้ำมันชโลมไปเรื่อยๆนะฮะ หันด้วยไฟร้อนๆนะฮะ โอ้โห พันสองพันสาม นี่ครับตัวนู้นตัวนู้นโอ้โหตัวนู้นจะสุกแล้วตัวนู้นนี่ตัวนู้น กำลังจะสุกนะฮะ และนี่คือบรรยากาศเอ่อติดริมน้ำโขงเลยนะครับ แก่งกระเบานะฮะร้านสิริชัยหมูหันนะครับโอ้โห คนเป็นร้อยนะครับนั่งกินอยู่ร้านนี้นะฮะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับไม่เคยมาเลยนะฮะ อยู่ที่ อำเภอขว้านใหญ่นะครับมุกดาหารนะครับแก่งกระเบานะฮะ โอ้รู้สึกว่าเป็นที่ทำการกำนันด้วยนะตรงนี้นะฮะ สุดยอดเลย
ตอนลงไก่ไปทั้งหลัง ตอนลงไก่
ไม่จริงใครเนาะ
บรรยากาศคนเยอะมากนะครับนี่ฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อ คนเพียบ นี่เป็นเมนูอะไรหมูหันใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้ตัวหนึ่งหรือหรือ
ตัวหนึ่งค่ะ
หนึ่งตัวได้สองจาน โอ้หนึ่งตัวได้สองจานนะครับนี่ครับน่ากินมากเลยอันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย ตัวละพันสองนะ ก็ <coughs> ได้ประมาณสองจานนะครับ โอ้โหนี่นี่เหลืองๆเลยหอมๆนะฮะ นี่เมนูข้าวผัดนะครับเมนูข้าวผัดแล้วก็ เอ่อหมู หมูหันนะครับนี่น่ากินอีกแล้ว โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยเนาะ ลูกค้าเยอะมากนี่ขนาดวันธรรมดานะนู่นๆเอาเข้าไปแล้วนู่นๆหมูหันโอเคนะครับ นี่หมูหันหมูหันนี่หมูหัน นี่ นี่คือแก่งกระเบานะครับฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นสปป.ลาวนะฮะนี่ครับ โอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะครับที่นี่นะริมแม่น้ำโขงนะ ที่เขาเรียกแก่งกระเบามันน่าจะมีเกาะแก่งอยู่ตรงระหว่างกลางลำน้ำนะฮะน้ำโขงนะนะครับ มันจะเป็นแบบช่วงที่ตื้นนะช่วงตื้นเขินนะฮะที่ทำให้หิน เอ่อมองเห็นก้อนหิน ขึ้นมาจากน้ำนะฮะเนี่ยครับ เวลาเดินเรือต้องระมัดระวังนะครับเรือใหญ่อาจจะไปไม่ได้นะช่วงแก่งกระเบานี้นะจะเป็นเรือเล็กเนาะหรือว่าต้องหาร่องน้ำที่มันลึกๆหน่อยนะครับข้ามไปนะฮะนะครับอืม
เนี่ย
อืม
อะไร
โอ้ร้อนร้อนร้อนอืมมาแล้ว โอ้
เอามาจากเรียงกันเรียงกัน
กินจานเดียวจานเดียวกินจานเดียว
ไม่
<laughs> เอาหันยังกันก่อนเอา
เดี๋ยวออกไป
เอา
หา
ครับ
ค้างคู่กันเลยนัดค้างคู่กัน
อืมตัวละร้อยเหรอ
มาเราส่งอะไรกัน
ตัวเท่าไหร่นะครับตัวละร้อย
อืม
อืมร้อยเก้าเก้า
<laughs>
ตัวละร้อยเก้าเก้าฮะ
ไม่วางไม่สวยเลยโทษนะ ไม่สวย มันมันรีบอะไรกันนะหนามันมันไม่เป็นหัวเป็นตัวเลยเดี๋ยวนะ
อืม
ทำไมมันไม่วาง
เมนูสุดยอด เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับเดี๋ยวชิมให้ดูอ่าเดี๋ยวเรามาชิมหมูนะครับ
ชิมเล
เดี๋ยวเรามาชิมหมูนะครับว่ามันจะแซ่บแค่ไหนนะครับ
ย
สมคำร่ำลือหรือเปล่านะฮะ
ขอ น้ำจิ้มแจ่วไม่เห็นได้เลย อืมยังไม่มาถ้ามันไม่ลืมนะ
นี่ครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับใช้มือเลยอันนี้ใช่ไหม ส่วนไหนของมันเอ่ย
หมูหางดังหาเอา
อันไหนนี่อะไรเอ่ย นี่
นี่หมูนี่จะอายุหนึ่งเดือนนะคะนี่
เดือนเดียวเหรอ
เดือนเดียวเพราะว่า กระดูกกระเดิกหนังเหนิงอะไรก็ได้ก็อ่าชิมชิมชิม อืมเป็นไงโอ้ยกรอบทั้งตัวไหม
มาถึงโอ้ยเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม ได้อยู่
อร่อย
อืม
อร่อยใช่ไหมอืม
ได้ อืม
อืม
อืมรสชาติ
เอาชิมชิม
สุกทั้งตัวเลย ย่างโดยเตาถ่าน เมื่อกี้ไปถามแล้วต้นคลิปไปดูเลย อือหือ
เวลาเขาย่างเขา
พี่ดาวดูดิตองไหม ดูจอให้ได้หน่อยมันตองไหม
กรอบ อืม
โอเค
กินได้ทั้งตัว
ตัวชัดมากมากเล็กใกล้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้
ยิงข้าวเหนียว
โอเค
น้ำจิ้มแจ่วด้วย อืม อืม
ครับ
ฮะ
อืม นี่หนังกรอบ โอ้นี่หนัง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 
กรอบไหมโอเคไหม ลองน้ำจิ้มแจ่วอืม
ต้องตามอยู่ พนักงานเยอะเสาร์อาทิตย์เป็นอย่างเงี้ย
วันนี้คนเยอะเนาะ
นี่ยังดีอ่ะ
น้ำจิ้มไม่นี่มันไม่อร่อย
ถ้าเรามาเที่ยงเราจะไม่มีที่นั่ง
มันเป็นน้ำจิ้มทาริยากินะ ถ้าน้ำจิ้มแจ่วอร่อย
นี่เราเรามาบ่ายสองนะเรามาเที่ยงเราจะไม่นั่นไม่มีที่นั่งเพราะว่าเขาออกมาพอดี
หมูเดือนกว่า
เสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านเขาจะแน่นตลอด
อืม
วันธรรมดาก็พอได้ ถ่ายแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ จะรอรูปอืม
อืม ไม่ถ่ายรูป
อืมไม่ถ่ายรูป
อืมย่าง
ทุกคนเอง ดู ถ่ายรูปก่อนค่ะ อืม นะ
อีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้น
ป้าเสียงดังๆตะโกนดิ
โอ้โห
ขอน้ำจิ้ม
เนาะ
หืม
น้องคะ
สั่งน้ำจิ้มแจ่วให้หน่อยสั่งไปแล้ว แจ่วพริกป่นนะฮะ ไม่ไม่อะไร
ขอน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นด้วยค่ะสองถ้วยนะคะ
เนาะ คนนี้ไปสิหายอีกบ่ เอาบ่
สั่งแล้วก็ลืมใช่ไหม
เออเรามาเรามาถึงที่แล้วล่ะหมูหันสิริชัย เรา
อืม
แลขวานี่ แลขวา คุณโจคุณมาถึงที่แล้วล่ะแลขวาคุณมาถึงร้านแล้วหมูหัน
อืม
หันไหม อืม เห็นไหมมาถึงร้านแล้ว มันชอบวิ่ง
อืมหนังกรอบ
หนังโอเคมาก แล้วเขาก็จะเอาเนื้อไปทอดทีหลัง
บรรยากาศดีติดแม่น้ำโขงได้ดูได้ดูประเทศเพื่อนบ้านด้วยสปปลาว อย่าลืมมาเที่ยวแก่งกระเบานะฮะ ตรงนี้เขาเรียกอำเภอกว้านใหญ่ใช่ไหม อืมจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
น่าจะเป็นอำเภออำเภอสุดท้ายติดกับเขตธาตุพนมพอดีธาตุพนมก็คือนครพนม
อ๋อ SunitJo Travel Channel YouTube ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้ย